กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบ จากประเทศฟิลิปปินส์กันอีกครั้งนะครับ เรากลับมาชมการแข่งขันเซปักตะกร้อในประเภททีมชุดชายครับ ทีมไทยลงสนามเป็นแมตช์ที่สองครับ หลังจากที่ในช่วงครึ่งวันเช้าเราชนะอินโดนีเซียไป สามต่อศูนย์ คู่ ตอนนี้เราแข่งกับฟิลิปปินส์อยู่นะครับ และที่ได้ชมไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นทีมชุด A ที่เราชนะฟิลิปปินส์ไป สอง เซตรวดไปก่อนแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด นี่เป็นทีมชุด B ครับ ซึ่งทางสตาฟโค้ชก็สลับกับเกมที่พบอินโดนีเซียครับ ชุดนี้ในการพบอินโดนีเซียเนี่ยลงสนามเป็นชุด A ครับ ตอนนี้ลงพบกับฟิลิปปินส์มาเป็นทีมชุด B ครับ ก็ถือว่าเป็นชุดปึกอีกชุดหนึ่งของเซปักตะกร้อไทยครับ สามคนที่ลงสนามในทีมชุด B ครับมาฟาดลูกนี้ติดเน็ตนะครับ นี่คือจอมเก๋าสุดๆของวงการตะกร้อไทยเราในเวลานี้ครับ พรชัยเขาแก้วในวัย สามสิบแปด ปีครับ อีกสองคนของไทยเราก็คือภัทรพงษ์ยุพดีนะครับ หมายเลขเจ็ดที่เป็นกัปตันทีมชุดนี้และตัวเสิร์ฟเป็นสิทธิพงษ์คำจันทร์หมายเลขสิบแปดนะครับนี่เป็นการแข่งขันในเซตแรก ซึ่งไทยเราตัดกลับมาตรงนี้ก็นำห่างฟิลิปปินส์ในทีมชุด B นี้ สิบเจ็ดต่อเก้า ไทยเราจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ฟิลิปปินส์ขอเวลานอกครับ ไทยนำสิบแปดต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ ฟิลิปปินส์แมตช์แรกของพวกเขาแพ้มาเลเซียไป ศูนย์ต่อสาม ครับ ก็ว่ากันว่าในประเภททีมชุดชายที่มี ห้า ชาติร่วมแข่งขันเนี่ย แมตช์ที่ไทยเราจะประมาทไม่ได้และจำเป็นจะต้องชนะ คือจริงๆก็จะต้องตั้งเป้าไว้ที่การชนะทุกนัดนะครับ เพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบราวโรบินหรือพบกันหมดครับ เอาทีมที่มีคะแนนมากที่สุดเป็นแชมป์นะครับ ก็ดูไล่เรียงตามคะแนนและก็อันดับ แต่เราตั้งเป้าหมายอยู่ที่เหรียญทองอยู่แล้วครับ วันนี้เราผ่านอินโดนีเซียด่านแรกไปแล้ว ตอนนี้เราเจอฟิลิปปินส์ซึ่งดูจากทีมชุด A มาถึงทีมชุด B ที่อยู่ในเซตแรกของทีมชุด B นี่นะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นงานยากเท่าไหร่ครับ วันนี้เหมือนเป็นการซ้อมเท้าให้เตรียมที่จะพบกับมาเลเซียคู่ปรับสำคัญครับ คู่ปรับตลอดกาลในวงการเซปักตะกร้อของไทยเรานะครับ เราจะพบกับมาเลเซียวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราเจอกับฟิลิปปินส์ก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก็เหมือนเป็นการซักซ้อมความเข้าใจในการเล่นของทั้งสามคนในแต่ละทีมด้วยนะครับ อ่า เสิร์ฟ เบาไปนิดนึงครับหยอดลูกนี้สิทธิพงษ์คำจันทร์ติดเน็ตครับ ฟิลิปปินส์ขยับตามมาครับเป็น สิบต่อสิบแปด ไทยเราเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ นำอยู่สิบแปดต่อสิบครับไทย อ่าคราวนี้ เสิร์ฟเบาๆลงไปได้ครับ เหยียดขามาไม่ถึงลูกนะครับผู้เล่นของฟิลิปปินส์สามคนของฟิลิปปินส์ ตัวเสิร์ฟเป็นรอนซิเตต กาบายรอนครับ แล้วก็มีตัวหน้าสองคนคือเรเจออกุสเต้กับเจสันฮูเอเต้ พรชัยโยนมาสิทธิพงษ์เสิร์ฟว่า ก็เล่นงานฟิลิปปินส์ด้วยการ เล่นเสิร์ฟสั้นเลยครับ ต้องการอีกคะแนนเดียวจะได้ เกมแรกนี่ครับไทย นำยี่สิบต่อสิบและมาไม่เหลือครับฟาดลูกนี้ลงไปได้ครับพรชัยเขาแก้ว ไทยชนะไปก่อนแล้วครับใน เซตแรกนี่ครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ดูจังหวะนี้ที่ฟิลิปปินส์เสิร์ฟมาสิทธิพงษ์รับ แล้วก็ชงขึ้นมาให้พรชัยครับ กระโดดฟาดลูกนี้ลงไปได้อย่างสวยงาม เรเจออกุสเซ่พยายามจะบล็อกนะครับแต่ลูกก็ติดเน็ตไป นี่ครับที่ฟิลิปปินส์เสิร์ฟมาสิทธิพงษ์รับแล้วก็ชงให้พรชัยฟาดลงไปได้ ชนะไปก่อนในเซตแรกแล้วครับไทย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ แต่ละทีมก็เล่นกันในระบบ สองในสามเซตนะครับ ซึ่ง มีแนวโน้มว่าเราก็น่าจะ ชนะได้สองเซตรวดสองเซตรวดไปเรื่อยเลยครับ เช่นเดียวกับที่เราชนะอินโดนีเซียมาแล้วในช่วงครึ่งวันเช้าครับ การแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่สามสิบจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็ เรียกว่า มีการถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่องนะครับสลับหมุนเวียนกันไปในแต่ละช่องโดยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือทีวีพูนะครับ ดูภาพสวยๆในจังหวะทำคะแนนของไทยและ ฟิลิปปินส์ครับนี่เป็นทีมชุด B นะครับ ตัวฟาดของฟิลิปปินส์ครับเรเจออกุสเต้โอ้โหแล้วดูครับ ไม่สูงไม่ต้องฟาด ใช้เท้าถีบยันลูกลงไปได้อย่างสวยงามครับภัทรพงษ์ยุพดี อาจจะผ่านเซตแรกไปแล้วนะครับ ก็พยายามที่จะยืดกล้ามเนื้ออยู่ครับสิทธิพงษ์คำจันทร์
เวลาถ้าเกียนแบบบางๆเนี่ยมันจะก็ไม่ร้อน
เซปักตะกร้อ ครั้งนี้ ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปแล้วครับ ทางเจ้าภาพ คือ ให้แต่ละชาติเนี่ยส่งได้เพียงแค่สามประเภทให้เลือกเอานะครับไทยเราก็เลยเลือกเอาชนิดที่ว่า มั่นใจว่าชัวร์สุดและ ต้องได้เหรียญทองชนิดไม่พลาดครับเราส่งประเภททีมชุดชาย ทีมเดี่ยวชายและทีมเดี่ยวหญิง เริ่มเซตที่สองครับของทีมชุด B ไทยเป็นฝ่ายเริ่มเสิร์ฟ มาเสิร์ฟลูกแรกสุดก็ทำได้อย่างสวยงามครับ พรชัยโยนให้สิทธิพงศ์นะครับ เสิร์ฟลงไปได้ นำหนึ่งศูนย์ครับไทย พรชัยโยนสิทธิพงศ์เสิร์ฟมาเสิร์ฟดีครับ ขาสั้นหน่อยๆครับ <laughs> กีฬาฟิลิปปินส์ขยับไปไม่ถึงลูก สองศูนย์ครับไทยนำ เสิร์ฟลูกที่สามครับไทยสิทธิพงศ์โอ้โหคราวนี้เสิร์ฟแรงเลยครับเสิร์ฟยัดมาใส่ ทางเรเจออกุสเต้ครับ บอลลงใน ระกวัด ดีเลยนะครับเนี่ย ฟิลิปปินส์กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟสามลูกครับ ไทยนำไปแล้วนะครับสามต่อศูนย์ในเซตที่สองเสิร์ฟได้ดีเหมือนกันครับกาเบรอน ฟิลิปปินส์ชงขึ้นมาแล้วก็ฟาดลูกนี้ว่าไทยเราบล็อกไว้ได้ครับ ตั้งขึ้นมาใหม่ครับทางด้านฟิลิปปินส์และไทยเราก็บล็อกมาแต่คราวนี้ลงในแดนของไทยครับเรเจออกุสเต้ทำคะแนนแรกให้ฟิลิปปินส์ในเซตที่สอง ดูกันอีกครั้งครับนี่ครับ พรชัยบล็อกทีแรกเนี่ยได้นะครับ แต่จังหวะสองมานี่ เป็นสิทธิพงษ์ขึ้นบล็อกบ้างครับเรเจออกุสเต้ฟาด บอลลงในแดนของไทยครับฟิลิปปินส์ได้คะแนนแรกนะครับ พรชัยโอ้โห ว่าลอยไปฟาดได้สวยมากครับ นี่ครับพรชัยเขาแก้วนะครับ หนุ่มขอนแก่นในวัยสามสิบแปดปีครับ ก็เรียกว่าเล่นมายาวนานถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งของวงการ ตะกร้อไทยเราเลยครับ ภัทรพงศ์มาแล้วพรชัยฟาดลูกนี้ ติดบล็อกฟิลิปปินส์ออกไปครับ เล่นไปยิ้มแย้มไปครับไทย ไม่ได้เจอ ความกดดันอะไรมากอยู่แล้วครับเจอกับฟิลิปปินส์นี่ นำห้าต่อหนึ่งครับ ไทยเรากลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้ เสิร์ฟล้นไปหน่อยครับ สิทธิพงษ์คำจันทร์ครับเสิร์ฟลูกหลุดออกหลัง ไทยเราเสิร์ฟต่อครับ นำห้าต่อสอง สิทธิพงษ์เสิร์ฟมา เวเต้ชงมาแล้วลูกนี้ตบเบาครับอากุเซ่ ไทยเราตั้งกลับมาฟิลิปปินส์ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบล็อกดีเหลือเกินครับพรชัยเขาแก้วครับบล็อกได้สวยครับ <laughs> ทำหน้าว่าเจ็บนิดนึงเพราะว่าโดนลูกตะกร้อก็ฟาดเข้าไปจากระยะเผาขนนี่ครับแต่ก็ต้อง บล็อก นี่ครับโดนบริเวณสีข้างเลยครับ อ่า ครับเอาลำตัวมาบล็อกแล้วก็ทำได้ดีครับลูกลงในแดนของฟิลิปปินส์ ไทยนำหกต่อสองครับเสิร์ฟต่ออีกหนึ่งลูก ยิ้มแย้มตลอดครับพรชัยโยนมาให้สิทธิพงษ์เสิร์ฟเสิร์ฟดีครับ ต้องแก้ไขไปครับฟิลิปปินส์แต่ก็แก้ไม่สำเร็จลูกหลุดออกนอกสนามไปเยอะครับ เจ็ดต่อสองแล้วครับไทยนำห่างฟิลิปปินส์ออกไปในเซตที่สองของทีมชุด B เซตแรกชนะไปแบบสบายๆยี่สิบเอ็ดต่อสิบไปก่อนแล้วครับ เซปักตะกร้อก็แข่งกันที่เมืองซูบิกนะครับหนึ่งในเมืองที่ใช้ ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้มา ทำได้ดีครั้งครับพรชัย ภัทรวงศ์ยุพดีครับชงขึ้นมาให้พรชัยกระโดดยันลูกนี้ลงมาได้งดงามครับ ฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายเสิร์ฟภัทรพงศ์ตั้งมาแล้วพรชัยมา ลูกอาจจะห่างเน็ตพอสมควรแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับพรชัยครับกับการที่จะ ตบลูกนี้ลงไปได้ ฟิลิปปินส์ตามห่างแล้วครับตอนนี้สองต่อเก้า เสิร์ฟไปตรงตัวของสิทธิพงศ์ภัทรพงศ์ชงมาและพรชัยฟาดไม่เหลือครับเหมือนเดิม ไทยนำสิบต่อสองครับและกลับเป็นฝ่ายเสิร์ฟ พรชัยโยนให้สิทธิพงศ์เสิร์ฟ โอ้โห ฟิลิปปินส์ <laughs> นอนแบบหมดอาลัยเลยครับหมดอะไรแต่อยาก เรเจกุสเต้นะครับ ฟาดติดบล็อกของไทยเราครับ ไทยเสิร์ฟต่อครับนำสิบเอ็ดต่อสอง พรชัยโยนให้สิทธิพงศ์เสิร์ฟลูกนี้มา คือของเราเนี่ยก็มีทั้งเสิร์ฟสั้นเสิร์ฟยาว เสิร์ฟแรงเสิร์ฟเบาหลอกล่อฟิลิปปินส์ไปเรื่อยครับ เสิร์ฟได้ดีครั้งนะครับเสิร์ฟเบาๆให้ฟิลิปปินส์รับไม่ได้ครับ สิบสองต่อสองแล้วครับโอ้โหเซตสองนี่ทิ้งห่างเยอะมากครับ สิทธิพงษ์เสิร์ฟมาติดอูเอเต้ อูเอเต้ชงมาแล้ว <laughs> พยายามบล็อกแล้วครับพรชัยแต่ไม่ได้ครับ คะแนนที่สามของฟิลิปปินส์ในเซตนี้ครับ นี่ครับเจสันฮุยเต้ตั้งมาและเรเจออกุสเต้ ฟาดไป ตามมาห่างๆครับสามต่อสิบสอง อาวุเซ่โยนมาให้กับไบรอนเซิร์ฟติดเน็ตเองครับรอนซิเต็ดกาบายารอน ฟิลิปปินส์เสิร์ฟต่ออีกลูกครับตามหลังสามต่อสิบสาม กาบายารอนเสิร์ฟไปติดพรชัยภัทรพงษ์ชงมาพรชัยฟาดลูกนี้ สิบสี่ต่อสามแล้วครับ นี่ครับ ภัทรพงษ์ชงลูกนี้ขึ้นมาแล้วพรชัยยันลูกนี้ ติดบล็อกของ ออตุสเต้ออกไปครับ สิบสี่ต่อสามครับ มีโชคหน่อยครับลูกเสิร์ฟของรอนซิเต็ดกาบารอนลูกนี้ครับ บอลโดนเน็ตและลงในแดนของไทย ฟิลิปปินส์มีการ เปลี่ยนตัวครับ ก็ ถอดเรเจออกุสเต้ออกไปครับ อืมน่าจะลงครับนี่ครับ ภูมิกับเส้นทำมือว่าลงนะครับ ไทยนำสิบห้าต่อสี่ อืมสิทธิพงษ์เสิร์ฟได้ดีครั้งครับ เสิร์ฟลงระหว่างกลางกาบารอนกับฮูเอเต้แหละครับ ก็ เซตสองนี่ไม่มีปัญหาเลยครับทิ้งห่างไปเรื่อยๆเลยครับสิบหกต่อ สี่ เก็บคะแนนจากการเสิร์ฟไปเรื่อยครับ ดูกันอีกครั้งครับลูกเสิร์ฟของสิทธิพงษ์คำจันทร์ นำสิบเจ็ดต่อสี่แล้วครับ ฟิลิปปินส์กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับตามอยู่สี่ต่อสิบเจ็ด คนที่ลงมาใหม่นะครับ ของฟิลิปปินส์ ตามอยู่สี่ต่อสิบแปดครับฟิลิปปินส์เสิร์ฟต่อ อ้าว รับพลาดไปนิดนึงครับ ดูนะครับการเสิร์ฟของกาเบรอน นี่ครับพยายามจะดีดขึ้นมานะครับ บอลไปโดนมือของเขาเองครับภัทรพงษ์ยุพดี ฟิลิปปินส์ตามมาเป็นห้าต่อสิบแปด ไทยต้องการอีกสามคะแนนเท่านั้นครับก็จะ เป็นฝ่ายชนะสองเซตรวดในทีมชุด B นี่ครับ ภัทรพงษ์ชงมาและพรชัยมา ฟาดทะแยงมุมมาเลยครับบอลลงชนิดที่ฟิลิปปินส์หมดสิทธิ์ครับ สิบเก้าต่อห้า ต่อการอีกสองคะแนนเท่านั้นครับไทย เอาละครับก็เป็น match point ครับเรานำยี่สิบต่อห้าแล้วครับต้องการอีกคะแนนเดียวครับ กำลังจะชนะสองเซตรวดครับเป็น match point สำหรับทีมชุด B พรชัยโยนสิทธิพงษ์เสิร์ฟมาทางด้านฟิลิปปินส์จะแก้ได้หรือเปล่าแล้วก็มา ก็ถือว่าทำได้ดีครับยังไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับฟิลิปปินส์ตามมา หกต่อยี่สิบ มาชงเองแล้วก็โอ้โหฟาดได้ดีครับ นี่ครับได้สองคะแนนติดแล้วครับฟิลิปปินส์ เจ็ดต่อยี่สิบจากการเสิร์ฟมาของสิทธิพงศ์นะครับ ฟิลิปปินส์ได้โอกาสแล้วก็นี่ครับโอ้โหลูกไปโดน กลางหน้าอกของ ภัทรพงศ์พอดีเลยครับ แต่ก็ยังตามหลังอยู่เยอะครับ เจ็ดต่อยี่สิบฟิลิปปินส์เสิร์ฟต่อ เอาละครับไม่เหลือ ขอเองเลยครับขอเองทำเองครับสิทธิพงษ์คำจันทร์ไม่ต้องชงให้เพื่อนเลยครับชงเองแล้วก็กินเองเลยครับ ไทยก็ชนะไปสองเซตรวดครับ เซตแรกยี่สิบเอ็ดต่อสิบและเซตสอง ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ นี่ครับ ชงเองแล้วก็ฟาดเองเลยครับสิทธิพงษ์คำจันทร์ ทีมเซปักตะกร้อทีมชุดชายของไทยนะครับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปแล้วสองต่อศูนย์คู่ครับ ชุด A ชนะสองเซตรวดยี่สิบเอ็ดต่อเก้าและยี่สิบเอ็ดต่อแปด ชุด B ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบและยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด